สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาวางแนวทางรัฐบาลไทยให้เนาะค่ะเนาะรัฐบาลไทยแต่ฮานอยก็บ่ได้ลงหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ ลงแต่รัฐบาลไทยไปก่อนเนาะค่ะเนาะรัฐบาลไทย งวดนี้ก็สิให้วิ่งรูด บนรางเลยเด้อค่ะเด้อวิ่งรูดบนวิ่งรูดล่างเนาะ อันสองตัวก็จับคู่ให้แล้วแต่วันที่ยี่สิบสามพุ่นล่ะค่ะสิลงไปแล้วเนาะสองตัวแต่ตอนนี้ก็สิมาลงตัวเดียวเนาะบนรางแค่นั้นแหละ รัฐบาลไทยวันที่สอง เดือน วันที่สองทับห้าทับสองห้าหกหกค่ะ เดือนนี้มันมี วันแรงงานเนาะมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นวันที่สามไอ้วันที่หนึ่ง มื้อนี้วันที่สามสิบหวยออกวันที่สอง ค่ะสองพฤษภาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิ วิ่งบน วิ่งบนกับเก้าเนาะค่ะเนาะ วิ่งบนเก้าวิ่งล่างสี่ ค่ะอาจารย์เพิ่นก็ให้มาจังสี่เนาะเพิ่นว่า มันก็เข้ามาหลายงวดแล้วก็ล่ะแต่ว่างวดนี้ก็ งวดเพิ่นหันก็ให้ถูกอยู่จับคู่ให้ถูกอยู่ งวดนี้ก็ให้ เก้าเนาะข้างล่างสี่อ่ะค่ะแคปหน้าจอค่ะ ชอบก็จัด บ่มักก็ผ่านไปเด้อค่ะ เด้อเป็นแนวทางเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นให้มาจังสี่ก็ลงให้จังสี่เนาะค่ะเนาะ อาจารย์เพิ่นว่าที่เด็ดที่เด็ดเพิ่นว่าก็เลยหาแนวทางมาให้ลงลงมาให้ เบิ่ง ให้ เอฟ ซี เบิ่ง เบิ่งว่าเป็นแนวทางสิ ไอ้นี่บ่ เบิ่งอาจารย์ทุกอาจารย์ล่ะเนาะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เด้อ นั่นล่ะค่ะแคปหน้าจอค่ะ แค่นั้นล่ะค่ะ วันหน้าก็สิหาแนวทางดีๆที่เด็ดมาลงให้ใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ